คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การสู้รบกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนในเวลานี้หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมยูเครนถึงส่งทหารจำนวนมากบุกเข้าไปในแคว้นคูร์สของประเทศรัสเซียแทนที่ยูเครนจะนำทหารเหล่านี้มาทำการตั้งรับกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของเมืองโปรคอฟซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญเพราะว่าเป็นเส้นทางส่งเสบียงของยูเครนในแนวรบทางด้านทิศตะวันออกครับ การรบที่โปคอฟตอนนี้พบว่าเริ่มมีฝนตกลงมาในพื้นที่ทำให้พื้นดินไม่ค่อยเหมาะแก่การใช้งานยานเกราะรถถังมากนักถ้าหากเราดูจากภาพแล้วเราจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายต่างๆไม่ใช่งานง่ายเลย ทั้งนี้พบว่าหลังจากที่กองทัพรัสเซียสามารถยึดเมืองอาฟดิฟกาได้พวกเขาก็ทุ่มเททรัพยากรอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นฐานราบจู่โจมรถถังยานเกราะเข้ามาบุกแนวตั้งรับของยูเครนโดยในระยะเวลา 8 เดือนที่ผ่านมารัสเซียสามารถบุกเข้ามาลึกได้ประมาณ 30 กิโลเมตรตอนนี้กองทัพรัสเซียก็อยู่ห่างจากเมืองโปคอฟไปประมาณ 10 กิโลเมตรแต่เนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียรถถังยานเกราะไปมากในช่วงแรกๆเราจะได้เห็นว่ารัสเซียนั้นมักใช้งานรถถังแบบ T-90 และ T-72 เป็นส่วนมากซึ่งมันก็ถือได้ว่าเป็นรถถังที่ยังใหม่อยู่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้รถถังของพวกเขาก็เริ่มที่จะลดลงเราก็เริ่มที่จะได้เห็นว่ากองทัพรัสเซียเริ่มใช้งานรถถังแบบ T-62 หรือว่า T-55 กันบ้างแล้วสำหรับแนวรบที่โปคอฟครับ ส่วนการขนส่งทหารราบเข้าสู่แนวรบกองทัพรัสเซียก็เริ่มที่จะใช้รถบักกี้และรถมอเตอร์ไซค์เป็นจำนวนมากนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังมีการใช้งานอาวุธดัดแปลงอีกด้วยสิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าการรบของยูเครนนั้นก็ประสบผลสำเร็จเหมือนกันเพราะว่ายูเครนต้องการรบแบบหน่วงเวลาซึ่งเป้าหมายของพวกเขาก็คือการทำลายกำลังรบของกองทัพรัสเซียและอาวุธหนักให้ได้มากที่สุดดูเหมือนว่ายูเครนจะไม่ได้ยึดติดกับพื้นที่มากนักเพราะเขาต้องการรักษาชีวิตของกำลังพลเอาไว้ให้ได้มากที่สุดและเน้นใช้อาวุธระยะไกลเข้าทำลายกองทัพรัสเซียแทนครับดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่ากองทัพยูเครนได้ส่งกำลังทหารส่วนหนึ่งไปทำการบุกรัสเซียในแคว้นคูร์สแทนที่จะนำทหารเหล่านี้เอามาทำการตั้งรับเฉพาะอยู่ในแต่พื้นที่ของยูเครนเฉยๆเท่านั้นครับ การบุกเข้าไปในแคว้นคูร์สมันก็ส่งผลดีกับยูเครนทั้งทางด้านการทหารเพราะว่ายูเครนสามารถยึดพื้นที่ของรัสเซียได้มากและสามารถจับตัวเชลยศึกได้ทำให้กำลังใจทหารของยูเครนดีขึ้นส่วนผลทางการเมืองยูเครนได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าหากพวกเขาได้รับการสนับสนุนอาวุธที่มากพอยูเครนก็จะมีศักยภาพในการรบและทำให้กองทัพรัสเซียเสียหน้าอย่างแรงเนื่องจากว่าไม่สามารถปกป้องตนเองได้ ซึ่งมันจะส่งผลหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเจรจายุติสงครามได้ครับเมื่อเรามองในมุมนี้เราจะเห็นได้ว่าการรุกเข้าไปในแคว้นคูดย่อมดีกว่าการตั้งรับอยู่แต่ในเฉพาะบ้านของตนเองครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในแคว้นคูดกันบ้างซึ่งพบว่าทหารรัสเซียประมาณ 1,000 ถึง 3,000 นายที่ยังติดอยู่ภายใต้แนวสะพานนั้นในขณะนี้พวกเขาก็ไม่พยายามที่จะใช้สะพานเร่งด่วนแล้วเพราะว่าทางการของยูเครนก็ได้ใช้ระบบจรวดไหลลำกล้องยิงขีปนาวุธแบบ cluster bomb โจมตีสะพานเร่งด่วนของพวกเขาส่งผลให้ทหารช่างของรัสเซียนั้นก็เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากครับมาวันนี้ก็พบว่าทางการของยูเครนก็ได้ใช้โดรนแบบ FPV โจมตีรถถังแบบ T-72 ของกองทัพรัสเซียได้และก็ได้ใช้โดรนแบบแวมไพร์ออกล่ายานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซียในยามค่ำคืนอีกด้วยก็ถือได้ว่าในแคว้นคูดนั้นก็ยังคงมีการประทะกันอย่างหนักอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ใช่แต่ฝั่งของรัสเซียเท่านั้นที่มีความสูญเสียทางฝั่งของยูเครนเองก็มีความเสียหายหนักเช่นกันโดยเพราะว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนแบบ FPV คอยโจมตีขบวนยานเกราะของยูเครน ซึ่งผลจากการโจมตีในครั้งนี้กองทัพรัสเซียก็สามารถทำลายยานพาหนะหุ้มเกราะแบบ Bushmaster MRAP ยานเกราะแบบ BMP-1 และยานเกราะแบบสไตรเกอร์ของกองทัพยูเครนได้เช่นกันครับก็ถือได้ว่าการโจมตีครั้งนี้ของกองทัพรัสเซียก็ได้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับกองทัพยูเครนเช่นกันครับ ส่วนภาพต่อมานะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครนนั้นก็ได้เปิดเผยภาพการโจมตีสะพานข้ามแม่น้ำเซมในแคว้นคูดซึ่งการโจมตีในครั้งนี้ก็เป็นการใช้งานระเบิดความแม่นยำสูงนะครับแบบ JDAM-ER ทำการปล่อยจากเครื่องบินรบแบบ MiG-29 ซึ่งระเบิดชนิดนี้มันก็นำวิถีด้วย GPS มีระยะการโจมตีไกลสุดอยู่ที่ 72 กิโลเมตรกองทัพยูเครนนั้นได้ใช้โดรนตรวจการเป็นผู้ตรวจการหน้าและบันทึกเหตุการณ์การโจมตีครับจะเห็นได้ว่าระเบิดของทางยูเครนนั้นมีความแม่นยำสูงและอำนาจการทำลายล้างนั้นก็ถือได้ว่าสูงมากเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันบ้างซึ่งแนวรบของ Kurakhove นั้นก็มีการปะทะกันอย่างหนักโดยกองทัพรัสเซียก็พยายามที่จะส่งฐานราบยานเกราะเข้ามาโจมตีแนวตั้งรับของยูเครนแต่ว่าเจ้าบ้านของยูเครนนั้นก็ได้ต้อนรับพวกเขาด้วยโดรนแบบ FPV นะครับหลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียยานเกราะไปฐานราบก็มีความจำเป็นต้องลงจากหลังม้าและหลังจากนั้นล่ะครับยูเครนก็ส่งโดรนแบบ FPV เข้าไปเก็บงานเช่นเดิมสรุปว่าการรบในครั้งนี้กองทัพรัสเซียยังมาไม่ถึงแนวรบด้วยซ้ำแต่ว่าก็ถูกทางการของยูเครนสามารถสกัดกั้นเอาไว้ได้ก่อนครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชม รัสเซียก็อ้างว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวน 5 ราย บาดเจ็บอีกจำนวน 37 ราย จากการโจมตีของยูเครนในเขตเบลโกรด การโจมตีของยูเครนในเมืองเบลโกรดของรัสเซีย และบริเวณโดยรอบเมื่อค่ำของวันที่ 30 สิงหาคม ก่อให้เกิดความเสียหาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามกองทัพยูเครนก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีในครั้งนี้แต่อย่างใดครับ ซึ่งจากที่แอดมินได้เข้าไปอ่านข่าวมานะครับคุณผู้ชม รัสเซียนั้นอ้างว่ายูเครนได้ใช้ระบบจรวดไหลลำกล้อง ที่ใช้กระสุนแบบ cluster bomb ยิงเข้าไปในเขตเบลโกรดของพวกเขา ซึ่งมันก็ได้สร้างความเสียหายตามที่ได้รายงานไปเบื้องต้นครับ ทั้งนี้เขตเบลโกรดก็มีอาณาเขตติดกับเขตซูมีคาคีฟ และเมืองลูฮันของยูเครน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมารัสเซียก็มักจะอ้างว่ายูเครนมักโจมตีเมืองเบลโกรดอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าทางการของรัสเซียเองก็มักใช้พื้นที่เบลโกรดเป็นฐานยิงขีปนาวุธข้ามพรมแดนมาโจมตียูเครนเช่นกันครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันต่อ ซึ่งวันนี้ก็พบว่าโดรนแบบ FPV ของยูเครนนั้น สามารถทำลายรถถังหลักแบบ T-80 BVM ของกองทัพรัสเซียได้ ในบริเวณพื้นที่ของเมืองลูฮานครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ดีเลยสำหรับทหารยูเครน ในปัจจุบันนี้ศัตรูของรถถังและทหารราบก็คือพวกโดรนเนี่ยแหละครับ ซึ่งพวกมันนั้นมีความอันตรายเป็นอย่างมาก โดยถ้าหากว่าโดรนแบบ FPV สามารถตรวจพบศัตรูได้ โอกาสที่ศัตรูจะรอดก็มีน้อยเหลือเกินครับ ถือว่าเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพ แต่ว่ามีราคาที่ไม่แพงเลยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 30 สิงหาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,200 นาย ยานเกราะ 23 คัน รถขนส่งทางการทหาร 57 คัน รถถัง 3 คัน ปืนใหญ่สนาม 23 กระบอก โดรน 84 ลำ ระบบจรวดไหลลำกล้อง 1 ระบบ และระบบป้องกันภัยอากาศอีก 1 ระบบครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ